นี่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 ค่อยหลับนี่ลูกอะสบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สุขุสุคนสบายดีลูกสบายดีพี่น้องเอ้ยมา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 เมื่อนี้มีโนเด็ดมีโนเด็ดแกงเอาไหม่อร้อยมากระยันกรขามทลูกมุมเกามุมเกามืนี้

มากมาพี่น้องมาแซ่บโอ้ยหมูคือเก่าพี่น้องเอ้ยยุกยิกยุ้งยิกอยู่บ้านนี่อ้าวเนาะดูยับไปอีกแม่ร้อยยับไปอีกขอบครัวใหญ่คือเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าเอามือดูแบผัวแล้วมี

อา,อาหารเที่ยงพี่น <c oughs> ่องเอ้ยหอมเดิหอมยังหอมอุดอุดออุดอุ้ย ไอันนี้ตุ้อแกงน้ำมันบานเฮาถ้ายวยท้ายน,นี่เพิ่นจะแกงน้ำมันน้ำมันวานนี่เนะาะนี่พ่อน่ะถือเด็กที่นี่พ่อ ขอมาชงเงินด็ให้ได้เราก็ชงมาห้ลูกชายเราเนี่ยมันเยอะลูกชายแล้วลูกชายเราถือถืาได้ถือได้กระยาแล้วว่ะต้องสมองฉอดตามแหละต้องวคนใสจซ้ำเหนรอมาช่อยบอกหนูนะยังไม่เด็กมาจะซื้อบ่อใหญ่อีกคือเขาไม่ทำบอกะ เอ๋อวัดเนี่ยงน้อสี่วัดรับว,วัดป่าไพลรอมเอามาส่งเงินเลยส่งมาให้ลูกชายมาอ่างลูกชายวัดป่าไพ่ร่อบอันวัดพระวัดเมียะไรดิคนว้าวัดเจ้าพระงุมเออวัดเจา้าพระงมเด็ดเดเอาแนงหน่อยเออเมนจูไห่มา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 ฮ่าบุญวัดสตา,ามีเหรอพ่อจะเป็นเหญ่

ดีแล <S ong> <N> ้น้อยน้เน่ง้เ็แล้วซีวกูแล้วูแล้ววารีออกนตัวมา้องตาบาื้ได้อืมอันน่าพุกซ้ำพุก้ำเนี่ยอิ่งห้ยุกไอ่ะกดีนาะคอยู่ก่อนนะมือซื้อเนี่ยเนักันออก

camppaahano ที่เข่ามือลรเถือบัดรนี่มาแลงมันปุยขี้เขาเด็กมาไปยุกเข้าไดมแงน้งทำไมกับหนึ่งลาตัวมัวอานอยู่จได้แสบหนึ่งลาแสบเบ่หนึ่งลาแสบมืนเือนนี่ก็ยังกินเขากับปลาคือเก่าอ้าวอ่าเอ่าต้องหั่นกระเทียมมาได้ โอ่อน้อยแ่แม่น่อม่งหาของคนาแต่คน้กบงรแมันสดแมันหอน nà gọi มาให้แล้วเอ้าอึอึอึอ๊อกมีแต่กิต้มหมูน้อยโลดเออต้มก็หอมคือหยัง กำลังหอบรักษาพี่มาไปหรือไงไม่ชินงป้ายเออเออเออเผื่อมาจกหน่อยกูหอบกูสิมื่อไงาผื่นมาเรากลับตากอดก่อยเฮ้ no mm -hmm. ya yeah. ดูมท้องแช่บ่ดูเจ้าเลยทไอยากกินเขาอยากไปบุญแหงสองหมื่นกินเขาเสียตับปากออกกำลังหมูดูเลยยาวเขาไม่ใส่ก็ม่หมูก็มั่เหมแล้วันนี่

บาแต่ไล้ายค้องประมาณสองมือมดาคายกับผมไู่กค้าก็ไปบุญบดเออแนฮะแล้วเอาเอาบดนี่ก็อิ่มกิ้นเขาลายขึ้นแล้วไหนไปเล่นมักเชลเลอร์เอโดดโดดไปโดดโดดมากสองบอกแลบนโดดไปโดดมาตลกเองเย่าไปอวดใส่บักเชลเลอร์เขาเด้อ ไปแม่ก็ไม่ต้องดับเนี้ยกินเแม่ยืมก็หาเลยไม่เห็นคนเดียวมีแต่เอ้ายังโมมีเงินจำมูนหาใช่หรอมีตลออมีแต่ว่าโมมีให้มีในเฮ้ยเปล่าโมมีเดนี่ยโมไปแล้วก็ไปนั่ง ทำท่าเห็ดเชนนี่เนาะบดบดมือเจ้าชู้ได้บ่หาพันยุคนีแ่ก็เจ้าได้อีดตยกปนพลหาบาชิบบาทรวมกันบ่ได้บ่บบ้ดมืบมือได้เะีแค่สาคือเหรอแค่ตามสอว่าน้องจุงได้แล้วนก้นกระยได้ก็าเ็ด ปยายามเนาะเขาจะกูไปหนา,างคอ่านกู้วยเหตุการณ์ใงาน,นเนาะอะไรอะในงานดีว่าง,างานสุดแรงเลยมีหยุดหน่อยอยังพักพักกามาเล่านั้นหน่อยนะจนจะมาเด็ดดูสะพานอันนั่นเองแถวสะพาน,นสะพานน้ทีูกคนผัวผัวหนึ่งเมียผัวนึง ช่เด็กเด็กหนอยหัวชูาเหนอยนะคเขาก็บัอยากทําง้าไหนบิกซีนั่นเลถึงไปเห็นมิตรพวกกอทานั่นแหละโตประกาครปงแต่ยังคือการมือปรเนี่ว่าเท้าขาไม่ลงมกเราเป็น อ้ยอาหารนี่คือว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ยเี่นงให่อาหารสัน สั้นหกแล้วก็สั้นสูงแนี่สั้นต่ำแนี่คือเก่งนะไหมอโอ้ยายสีนางใส่บ่เด็กเด็กอ่ะอี๋บ่เลยแลื่อนซองเถาวานี่สามนมออกเลืวสองแถาสำหรับคลิมนี้ก็ผมมียังไงพี่น้องเอ้ยขอบกวยใหญ่ซุ้มนุ่มกินคือเก่า ก็ขอขอบคุณกับใจเนาะเอฟซีที FC, ่เขามาเบิ่งกมาส่งส่องเ่าหนาเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ลำๆล,ำล,ลอยๆให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงพี่น้องอันนี้ก็น้องดูมทองกินแล้วล้างมือเนาะเป็นเด็กดีโอ้หัวซักซสนอเอาให้พ่อนอันสบายดีป้าลูกในเตี้ยสิขอปิดลิปนี่สบายดีป้าลุง,งส,สบายดีป้าลุง,งขอปิดลิปเพียงสำนีเนาะ